สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนอีกครั้งนะคะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะพี่นุกนิกเรื่องวันนี้นี่บอกว่าเป็นภัยร้ายใกล้ตัว
ภัยร้ายใกล้ตัวโจรดักปล้นตรงมุมตึก ใช่ไหม
ฆ่าข่มขืนเฮ้ยไม่ใช่แล้วโรคภัยร้ายใกล้ตัวเนี่ย
เออ อ่ะ
คือเป็นสถานที่อาใบก่อน
ค่ะ
ที่เราต้องอยู่ทุกๆวัน ที่ทุกวันเราแบบอยู่ตลอดเลยอะ
อืม อยู่ตลอดเลยเหรอ
แบบต้องกลับไปเจอไงก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ผับฮะไม่ใช่
นี่ให้ไปผับทุกวันเลยใช่ไหมจันทร์ถึงอาทิตย์นี่คือไปผับอย่างเดียวไม่ใช่นะคะที่บอกว่าเป็นภัยร้ายใกล้ตัวเนี่ยมาจากห้องนอน
ไม่ อืม
ใครจะไปรู้
บ้านของเรานี่เองใช่ไหม
โอ้ถูกต้องบ้านของเรานะคะหรือว่าห้องนอนแต่ไม่ใช่ภัยร้ายที่คุยกันนะว่าแบบโดนชิงฆ่าปล้นทรัพย์อะไรอย่างงี้นะคะ
อืม ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
มันเป็นภัยร้ายที่แบบว่าโอ้ยแบบว่าเราไม่รู้ตัวทำร้ายเงียบๆกับแบบความสวยความงามบ้างอะไรอย่างงี้นะคะมาเริ่มอันแรกเลยนะคะเขาบอกว่าห้องนอนเนี่ยมีภัยเงียบนะมีโรคที่เกิดจากห้องนอนบอกว่าสิว
ค่ะ อืม อือฮึ สิวมาจากในห้องนอน
เฮ้ยปกติคิดว่าแบบเตียงนอนหมอนฉันนุ่มมากหน้าฉันจะซุกไซทุกอย่างผ้าห่ม
อืม หรือบางทีไปเดินตามทางมีฝุ่นเฟินอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
สิวก็เกิดจากห้องนอนได้เหมือนกัน
ใช่การเกิดสิวนะคะมีโอกาสเกิดจากห้องนอนได้มากถ้าเกิดหมอนผ้าปูที่นอนที่เรานอนอยู่นั้นเนี่ย
อือฮึ
ซักไม่สะอาด
อ่ะใครเป็นคนขี้เกียจเนี่ยที่
ไม่หมั่นซัก
ซักผ้าปูที่นอนปีละหนึ่งครั้งเนี่ยให้พิจารณาได้เลยว่าสิวเกิดจากที่นอนของคุณนั่นเอง
แล้วก็ไปหาสาเหตุนะว่าแบบอุ้ยฉันนอนน้อยว่า
เออนอนน้อยกินเยอะอะไรอย่างงี้
กินว่า เกิดจากที่นอนของตัวเองเขาบอกว่านะคะเราเนี่ยต้องซักแบบว่าปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอย่างน้อยเดือนละ1
ฮะ เกิดจากที่นอน ค่ะ
ครั้งพี่นุ้งนิกแบบไปตากแดดจัดๆอะ
อืม อืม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 
ตากแดดข้างนอกให้มันฆ่าเชื้อโรคให้หมดนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีพวกแบบน้ำลาย
<laughs> บางคนนอนน้ำลายย้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
นอนน้ำลายไหล แล้วก็เส้นผมเข้าใจแหละเพราะบางที
อ๋อ บางคนไม่สระผมผมสกปรกแล้วก็ไปนอนแล้วก็หน้าก็ไปโดนหมอนอะไรอย่างงี้
ใช่ นั่นแหละโดนเขาบอกเขาเป็นสิวได้ข้างๆนี้นะอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างพวกสิ่งสกปรกนี่ก็จะไปรวมกันที่หมอนของเราแล้วก็ถ้าเราเอาหน้าไปถูกับหมอนบ่อยเนี่ยก็เป็นสิวได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
ข้อต่อไปนะคะที่จะแบบว่าเป็นภัยจากห้องนอนนะคะ
ค่ะ
โรคแพ้อากาศหรือโรคโพรงจมูกอักเสบ
อือฮึ
อันนี้ก็เข้าใจอยู่นะเพราะว่าเป็นโรคยอดฮิตเนาะ
อืม ค่ะ
ของคนเมืองเลยเขาบอกว่าผู้ป่วยปริมาณมากนี่แบบ ชอบแบบเจอไรฝุ่น
อือฮึ
สิ่งที่มันซ่อนมาอยู่ในห้องที่เรามองไม่เห็น
คือความจริงเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันมีทุกจุดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีถึงแม้จะทำความสะอาดทุกๆวันก็ตามแต่มันก็จะมา
จริง ถูกต้องเลยถูกต้อง
จริงๆเลยนะ
ดังนั้นเนี่ยทำให้เราต้องทำความสะอาดบ่อยๆใช่ไหมพี่นุ้งนิกต้องดูแลนิดนึงนะคะไม่ใช่เฉพาะดูแลเฉพาะพื้นนะบางคนแบบโอเคฉันกวาดห้องอย่างเดียว
เออ ใช่ อืม อืม ก็ไม่ได้
แล้วหมอนเหมือน ผ้าปูที่นอนฝุ่นมันก็ไปเกาะไง
ไม่เปลี่ยนเลย
มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าพวกหมอนผ้าห่มพรมแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยพวกไรฝุ่นมันจะไปเจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีมาก
เออ ค่ะ โอ้ยมีลูกมีหลานเต็มไปหมด
แล้วเราก็มองไม่เห็นไง
ไม่เห็นหรอกตัวเล็กนิดเดียว
<laughs> เขาบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมากินเศษผิวหนังกินรังแคที่ตกมาจากศีรษะของเรา
อ่า โอ้โห โอ้ยอร่อยเชียว
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้แบบว่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะว่าเป็นอาหารอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ค่ะ นะคะฉะนั้นหมั่นทำความสะอาดนะคุณผู้ชม
ถูกต้องเลยแล้วผู้ที่แพ้ไรฝุ่นอยู่แล้วพี่นุ้งนี้เคยเห็นไหมเขาจะแบบแพ้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยจะแบบอ่อนลงอ่ะจะต่ำลงจนเกิดอาการไอมีน้ำมูกคัดจมูกตลอดเวลาคันตา
อือฮึ อืม อืม
อันนี้สังเกตดูแล้วกันนะคะใครที่เริ่มแบบว่าคันตายิบยิบหาสาเหตุไม่ได้
อืมคันตาตลอดเวลาเลยทุกเช้าอะไรอย่างงี้
หรือว่าเข้าห้องนอนแล้วนึกว่าคนนินทาฮัตชิว
อืม <laughs> ขยิบตาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นจริงๆแล้วคือคุณโดนแบบโดนโทษของห้องนอนของคุณแล้วใช
ฝุ่นไรฝุ่นอะไรอย่างนี้
่
อ่ะโอเคทราบกันไปแล้วนะคะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะมากมายเราหาวิธีหลีกเลี่ยงดีกว่าเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูเขาบอกว่าภัยเงียบเนี่ยที่มันมีฝุ่นไม่ว่าจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ตามแต่นะคะเราก็ต้องหาทาง
ค่ะ
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเนาะเพื่อจะได้ไม่เป็นโรคหนึ่งเลยก็บอกว่าให้ซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าม่านพรมนะคะในน้ำร้อน
ค่ะ โอ้ เอ๊ะ
อุณหภูมิอย่างต่ำ60องศายากจัง
เฮ้ยจะซักยังไงอะพี่นุ้งนิกมันร้อนมือนะ
<laughs> ต้องต้มเหรอ นี่เขาบอกว่าให้แช่ไว้ค่ะในน้ำร้อนนะคะจนกว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะอุ่น
ค่ะ อ๋อ
เพื่อฆ่าไรฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วค่อยนำมาซักต่อด้วยน้ำอุณหภูมิปกตินะคะจากที่2เลยเขาบอกว่าให้ใช้ผ้าปูที่นอนหมอนนะคะแล้วก็หมอนข้างเนี่ยแบบกันไรฝุ่นนะคะหรือว่าแบบไม่มีตุ๊กตาที่มันมีขนฟูๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่
เป็นผ้าที่แบบไม่ฟูไม่มีขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีไอ้พวกตุ๊กตาขนๆเนี่ยทิ้งไปบ้างก็ได้
เฮ้ยก็ไปบริจาคก็ได้
ไม่แบบอะไรอย่างก็ได้ทิ้งนี่หมายถึงแบบบริจาค
คือบริจาคให้คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ให้น้องๆที่เขาไม่มีของเล่นเล่นอะไรอย่างนี้
แล้วให้น้องเป็นโรคต่อ
ไม่ใช่ บอกว่าอย่านอนด้วยนะคะเอาตุ๊กตาไปเนี่ยไปเล่นอย่างเดียวกับเพื่อนๆอย่านอนด้วย
เออ ไม่ต้องเอาไปแบบวางใกล้เรานะ
โอ้ยฉันรักตัวนี้มากเลย
ไม่แน่นะเด็กๆก็ห้ามยากเหมือนกันนะ
โอ้
ยังไงทำความสะอาดมันดีกว่านะซักมันซะหน่อยนะคะอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งก็ว่ากันไปนะคะข้อที่3เลยก็บอกว่าให้หลีกเลี่ยงนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่หุ้มด้วยผ้านะคะควรเลือกวัสดุค่ะที่เป็นหนังนะคะหรือว่าเป็น
ระวังนิดนึง น่า ค่ะ
PVC หรือเป็นพลาสติกอะไรอย่างนี้นะคะก็จะหลีกเลี่ยงพวกไรฝุ่นได้เหมือนกันสำหรับคนที่แพ้มากๆนะคะข้อที่4ค่ะควรเปิดม่านนะคะหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยอับไล่ความชื้นอับไล่ความอับชื้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้แบบแสงแดดได้สาดส่องเข้ามา
ค่ะ ไม่ บางคนนี่ปิดตายนะ
ชอบมืดๆนะคะสว่างแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบ
ห้องนี่ปิดตายไปเลย โลกนี้ไปถึงไหนแล้ว
มัน <laughs> อะไรอย่างนี้
ปิดไปเลยนะ
นะคะอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่แพ้ไรฝุ่นนะคะไม่ควรจะกวาดบ้านก่อนถูบ้านก็คือให้ถูบ้านก่อน
หืม
เพราะว่าเวลาเรากวาดบ้านก่อนเนี่ยไรฝุ่นมันจะฟุ้ง
อ๋อ
นะคะก็ให้ถูบ้านก่อนนะคะข้อ
ค่ะ
6 ค่ะทำความสะอาดห้องนอนนะคะหรือว่าห้องอื่นๆภายในบ้านของเราเนี่ยรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันจะเกาะตามแบบพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าห้องนอนเราอย่างที่บอกไปนะคะ
โหยไม่พี่นุ้งนิกบางที่นี่เขาเอาสุนัขเข้าไปนอนด้วยมีห้มาอันนี้
โอ ยตัวดีตัวเด็ดเลยไม่รู้ว่าวิ่งไหนมาวิ่งที่ไหนมามั่ง
เออ ขนมันหลุดไปไหนแล้วก็มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้อืม
นั่นสินะคะข้อสุดท้ายที่สามารถช่วยแล้วก็แก้ไขได้ดีนะคะปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน
โอ้โห
นะคะเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครที่ติดถนนใหญ่ถนนแบบ เส้นทางหลักอะไรอย่างนี้ให้ปลูก
โดนควันพิษเยอะๆอืม
ใช่ให้ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านนะคะฝุ่นที่มันกระจายเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็จะแบบมีต้นไม้กักเก็บไว้ก่อนที่จะเข้ามาบ้านเราเป็นต้นไม้เป็นตัวกรองนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแถมยังให้บ้านของเราเนี่ยร่มรื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมพูดกันซะขนาดนี้นะคะก็อย่าลืมนะดูแลทำความสะอาดบ้านของคุณผู้ชมให้เป็นระเบียบนะแล้วก็สะอาดเพื่อสุขภาพของตัวเราเองและคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ
โอ้ อืม ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ